มาต่อจาก part ที่2นะผู้ชม รหัส 1211889 โอเค คุณสามารถซื้ออาวุธและกระสุนสิ่งของมีประโยชน์อื่นๆในร้านของเรา อ๋อ อื่นๆ มีพวกยา พวกรองเท้า ปรับปรุงอาวุธกระสุน โอ้โห ปืนยาว ปืนลูกซอง ปืนพก ยอดเลย หยิบปืน เฮ้ย โอเค ทีนี้เราต้องไปไหนต่อ เปิดไม่ได้ ล็อก ยิงลูกโป่งไหม อ๋อ เราสามารถแตะบอลลูนได้ใช่ไหม โอเค แตะบอลลูน เฮ้ย ด้วยความช่วยเหลือจากลูกโป่งสีแดงคุณสามารถย้ายไปมาระหว่างโลกแห่งความจริงและโลกความฝัน คุณไม่สามารถนำอาวุธโลกหนึ่งไปสู่อีกโลกหนึ่งกับคุณได้ แม่จะไม่มีวันกลับมา ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย ตรงนี้ไปไม่ได้วะ ตรงนี้เปิดได้ไหม โอเคตรงนี้เปิดได้สวัสดีชาลีดูเหมือนว่าคุณจะได้เรียนรู้วิธีทาง ระหว่างโลกแล้ว มันจะไม่ช่วยคุณอยู่แล้วพี่สาวของคุณจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยฉันขโมยความคิดของเธอ อีกไม่นานฉันจะทำลายมันตลอดและออกไปสู่โลกของคุณฮะและร่างกายของเธอจะอยู่ได้ไม่นานหากปราศจากยา อย่าแม้แต่จะหยุดฉันพบกับเรื่องเร็วๆนี้ อ๋อ ต้องออกจากบ้านและขอความช่วยเหลือจากลิลลี่ เข้าห้องพี่สาว เปิดกรอน เปิดเลยไหม ไหนวะ กูมีปืนนะเอ้าเป็นไหนแล้ว โอเคเปิดก่อนแล้ว หาวิธีลงไปชั้นหนึ่ง อ๋อมัน กดตรงนี้เพื่อนั่ง แล้วกดตรงนี้เพื่อยืนใช่ไหมโอเค เราต้องไปกดลูกโป่งสีแดงก่อนใช่ไหม โอเค ตรงนี้เราควรจะเซฟไปก่อนดีไหม มันเป็นไรเนี่ย5 สิงหาเมื่อเร็วๆนี่ฉันไปกับคุณแม่และชาลีที่สวนสนุกเราเห็นตัวตลกที่น่ากลัวมันสยองตั้งแต่นั้นมาฉันก็ฝันถึงเขาทุกคืนชาลีก็ฝันถึงเขาเช่นกัน อะไรวะเนี่ย เปิดประตู โอ้ ออนเป็นด่านต่อไปใช่ไหมโอเค Let's go หาวิธีลงไปชั้นหนึ่ง ออกจากบ้านเพื่อ ค้นหาความช่วยเหลือ ล็อก เซฟไปก่อนดีไหมเซฟไปก่อนดีกว่า โอเค ชาลีฉันล็อกประตูมีบางอย่างแปลกประหลาดเกิดขึ้นในเมืองฉันคิดว่าฉันเคยเห็นสิ่งมีชีวิต ที่น่าขนลุกบางอย่างฉันถูกเรียกตัวไปยังฐานทัพอย่างเร่งด่วนอยู่บ้านกับลิลลี่ฉันจะกลับมาให้เร็วที่สุดพ่อ อ๋อ โอเค ฉันคิดว่าพ่อฉันเก็บกุญแจสำรองไว้ในตู้เซฟ ต้องหาตู้เซฟใช่ไหม ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ตู้เซฟอะไรจะไปอยู่ในห้องน้ำวะ บ้าเปล่า โอ้ย เอาล็อกไอเวน ตู้เซฟอยู่ไหนเอ่ย อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ ได้ไฟฉายมาหนึ่งอัน ต้องกดปุ่มนี่ปะ กดดิ โอเค ตรงนี้ปิดกั้น ล็อก โอเคไปศึกษาแล้วผู้ชม โอเคเปิดไฟฉายมืดเกินไป ทำไมต้องพากูมาห้องนี้ด้วยวะ อะไรเนี่ย เฮ้ยได้รับกระสุนปืนว่ะ ทางนี้ไปได้ไหมทางนี้ตันละ อย่าโผล่หน้าไปตรงนี้นะ หยิบ นี่อะไร หยิบไม่ได้ ตรงนี้อะไร กระป๋อง หยิบ โอเคตรงนี้มีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้แหละ โอ้ยมันก็ทางเดิมนี่หว่าไอเวน เฮ้ยหกเหลี่ยม เอาประแจหกเหลี่ยมเอาดิ ไปไหนได้อีกมา ไปไหนได้อีกไหม ไม่ได้ โอเค เปิดไป มีกระสุน เก็บ อะไรเนี่ย ใช้หกเหลี่ยมขันเหรอ โอเคใช้หกเหลี่ยมขันนะ โอเคเป็นห้องที่ไหนวะ ก้มลงไปดู หาทางไปที่ทำงานของพ่อ หาตู้เซฟในห้องทำงานของพ่อโอเค บอลสนุก อะไรวะเนี่ย ชุดปฐมพยาบาล กูจะไม่ไปอีก กูกลัวมีอะไรโผล่ขึ้นมาตกใจ โอเค เราต้องต่อจิ๊กซอว์นะทุกคน เป็นเลข9กึบ กึบ9156ดูเหมือนทุกอย่างจะถูกต้อง เราไปเปิดตู้เซฟใช่ไหม โอเค กลับมาโลกจริงละ9156โอเค ใช่ เก็บกระสุน รายงานการเลิกจ้าง โอเค นี่จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะ เซฟไปก่อน แม่งลืมหยิบกุญแจประตูหน้า โอเค ปึ๊บ เราต้องกลับไปสีแดงนะทุกคน แล้วก็ ไปตรงนี้ ตรงไหนวะ โอเคตรงนี้มีทางขึ้นด้วย กดลูกโป่งสีแดงได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่านี่ไงเด็กโอ้ยเหี้ยมันมาแล้ว โอ้โหคำรามมาดังเลยไอ้สัตว์ ค้นหาบอลลูนสู่ความเป็นจริง อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ ตามกูไม่ทันหรอกไอ้โง่ โง่เอ้ยเหี้ยเอ้ยทำไมวิ่งช้าจังวะ เอ้ยเดี๋ยวแปะโปกก่อน เอาเหี้ยวนลูปวนลูปวนลูป เอ้ยโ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 อ้ย โอ้ย ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ไม่ใช่ว่ะ แม่งเอ้ย อ้า คุณตาย โอเคสำหรับ part นี้น่าจะจบแค่นี้แล้วผู้ชม